แห่งชาติ พุทธศาสตร์วันแม่ของไทยพี่เป็นหนุ่มศิลปะอาชีพราชินูประถมบอกเอ่
เอ ย
ย
พี่เป็นหนุ่มศิลปจีบราชิน
เป็นหนุ่มศิลปาชีพราชินู
ู
ประถมบอกแม่คนงามแม่คงจะจำง่าย
ประธรรม จ้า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 ตรตา
เจ็บพระราชินีนั้นได้อุป
แม่
ถัมภ์แม่คนงามละ
เอออย่างนั้น
จงจำเอาไว้
จำไว้
เดี๋ยวนะ
เรื่องอาชีพนะท่านคงชื่นชอบไอ้สาร
พ่อไม่มาหรอก
เอเป็นนกที่ร่อน
ของรอบศิลปอาชีพของไทย
ร่อน
ไทย
หรือจะสารสุ่มหรือว่าสารตะกร้าหรือจะคิดทอผ้า
มันไม่เคยทอง
ไอ้ผ้าไหมไทย
ผ้าไหมไทย
นี่นี่
ที่อยากกอดกุมมาเป็นหนุ่มอยุธยา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อเห็น
ว่าแม่เก็บมาแม่
อยาก
เดี๋ยวพ่อเห็น
คงจะรับ
เดี๋ยวพ่อเห็น
เอาไว้ยามกินจะป้อนยามนอนจะปัก
แม่หมอก็เก่งเยอะ
เออยามกินจะป้อนและยามนอนจะปัด
นอนจะปาก
ไม่ยุ่งไอ้ยุงไม่กัดนั่นเลยนะแม่ขวัญใจ
ขวัญใจแม่สนุกแล้ว
แม่ลิ้นไม่ยุงยุงไม่กัดไปเลยนะแม่ขวัญใจพี่มองเห็นใบหน้าจิตที่ประมาณแลมองพี่นึกหมุนไปในสมองและอยากเป็นมิตรรุ่นใหม่แก้มอยู่ขาวเป็นใยแก้มใสเป็นยวงละเนื้อนิ่มไปเหมือนดั้งนวมละที่เขายัดใส่ในจะติดสูงแม่ก็ไม่ต่ำจะติดดำแม่ก็ไม่ขาวจะติดอีสั้นแม่ก็ไม่ยาวจะติด
แม่นึกสนุกแล้ว
อะไรสั้นๆยาวๆ
ตัวรูปร่างพอดี
อ๋อ
ติสั้นแม่ก็ไม่ยาวจะติอีเล็กก็ไม่ใหญ่อย่ายัวยืนเฉยจงละเลยรีบลุกและเชิญมาร่วมสนุกงานวันแม่ของไทยมาฟังเพลง
หมอลำไหมหมอ
อีแซวนะฟังแล้วสู่ซาเอ่ย
หมอลองลำมาเลยเก่งลำด้วยแก้ว
เพลงอีเซลฟังแล้วสูตา
ฟังแล้วสู้ซ่า
แหมอาสาวอยุธยาแม่คงจะร้องกันไม่ได
ไป้รวมกลุ่มแล้วไปรวม
เฮ้ยาแม่คงจะร้อง
ว่าลูกฉันเหรอ
อ้าวก็ร้องแล้วตั้งนานไม่เห็นตอบไม่เห็นแม่
ไม่เห็นต่อสักคน
แม่จริงแม่
เพลง
ไม่มีฝีมือแน่ๆเลย
ได้ฟังเพลงอีแซวเราฟังแล้วสู้ตา
หมอต้องทั้งคู่นี้
แม่สาวอยุธยา
จ้าจ้าจ้าลุย
คนนี้และร้องได้ ได้ยินเสียงชายแล้วพอมาใส่ร้องกลอน
ตาย
สาวน้อยแม่ไม่เดินเดินนอนใจ
สู้ไม่ได้
แม่เห็นสาวอ้ออ้อจะคิดมาเกาะกอดกุม
เนี่ยอ๋อ
เห็นเป็นสาวอ้ออ้อจะคิดมาทำไม
เนี่ยอ๋อ แล้วนี่อ๋ออ๋อ
อย่างนี้ไม่อ้ออีกเหรอ
เอาร้องมาร้องมาเก่งจริงร้องมา
เห็นสาวอ้ออ้อจะคิดมาเกาะกอดกุมจะมาแนบเนื้อนุ่มเชาหรือพ่อหนุ่มบางไทรเชาหรือพ่อหนุ่มบางไทรคิดจะมารวมรักจะมาสมัครกับน้องจะร่วมหอนอนห้องอุ้ยจะมองมนไหมประเดี๋ยวจะมองมนไหม
บางไทร
พวกเราชาวพุทธบริสุทธิ์เป็นกระแสอย่าย่ำยีเพศแม่อุ้ยมาว่าให้อายหรือ
ว้าย หมอ
แน่
เปล่า
ว่าถึงแม่ว่าเพศแม่เลยได้ยินไหม
อืม
เราวัน
เนี่ย
ได้ยินแล้วเดี๋ยวก่อน
นี้วันแม่
ไหมต้องเอาไปแก้เขานะยอมไม่ได้นะ
ลุย ไม่กลัวเอาเลยว่ามาเลย
ลุยเลยพี่ทิศ
วันนี้วันแม่วันที่สิบสองสิงหาวันนี้วันแม่วันที่สิบสองสิง หาเราควรจะมา ร่วมน้ำใจ ขอเชิญพระคุณพอเนื้ออุ่นอย่าได้อ้อนเรามาเชิญพระพรมาร่วมกันถวายและเรามาเชิญพระพรละร่วมกันถวายไม่สมควรมาเกี่ยวละลดเสียวบอกรักจะบอกให้พอพงศักดิ์อู้ฉันนึกมันไส้
ทำไม อ่าหมั่นไส้
ว่าบ้านมีหูประตูมีช่อง
อย่าไปช่วยให้เขาร้องไป
เอยบ้านมีหู
ไม่ช่วยไม่ต้องไปช่วยเขา
ประตูมีช่อง
เขาว่าเรา
จะมาบอกรักน้องอุ้ยกลัวจะช้ำใจตาย
จะมาบอกรักน้อง
เฮ้ยแม่มาด้วย
กลัวจะช้ำใจตาย
อ้าวแม่
มานักกระทงไง
เอา
แม่
เอาแล้วเอาแล้ว
เสียงพ่อนักกระทงไง
แม่เนี่ยเนี่ย
เขาเรียก
นกกระทุงนกกระทุงไม่มีแม่บอกที
มันมีที่ไหนล่ะ จะแย่แล้วอาน้ำ
ไม่เอาแม่สู้ก็ได้
อันเวลาหนูร้องหนูกระทุ้งอะแม่
แม่ นี่ นี่เมื่อกี้แม่เพลงนี่ยายเพลงมาเองเลย
เสียงนก กระทุงเขาก็มาขันคาคอยนะ
แม่สนุกแล้ว
กระทา
แม่
ตัวเสียงใส
ได้ยินเสียงนิดหน่อยแล้วเราค่อยๆเปลี่ยนแนวได้ยินเสียงนิดหน่อยแล้วมาค่อยๆเปลี่ยนแนวจะร้องเพลง
เปลี่ยนแนว ที่
แม่แม่เต้นเลย
เราฟังแล้ว ชื่นใจเราเป็นสาวกรุงเก่าเราอยู่อายุทยาและใครมาร้องเพลงพาเห็นจะทน
ชะชะ
ไม่ได้
ไม่
ทำไม่ได้
ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ใครเป็นสาวกรุงเก่าเราอยู่อายุทยาละใครมาลองเพลงพาเห็นจะทนไม่ได้มาร้องเพลงอีสาวเราฟังแล้วเรื่องเรา
เดี๋ยว เอาแล้ว
แม่ยาย
ที่ลายกลางทุ่มดาวแล้ววินอยู่ก็ลองได้
ฮะ
แม่ระวังเริ่มนะ
มาฟังเพลงอีสาวเราฟังแล้วดูซา
อ่า
ฮะฮะฮะ
ที่
เอาแล้วแม่แม่ไปแล้ว
ยอมแม่เลย
พื้นเมืองอยุธยาก็เมืองเมืองใหญ่
เออ
เมืองใหญ่
เมืองใหญ่โย
อยุธยาเมืองใหญ่
กรุงเก่ากรุงเก่า แม่ก็เก่งนะ
แม่ระวังจะเป็นลมนะแม่
มันเหนื่อยไม่เห็นลูกสนุกกัน
โอ้โห
อย่าทำลำพอง
ฟังเพลงที่แซวแล้วฟังแล้วชูซ่าพื้นเมืองอยุธยาจังหวัดใหญ่ๆอย่ามาทำลำพองวันนี้สิบสองสิงหาอย่ามาทำ
ที่เราฟังแล้วซูซ่า ใหญ่ ลำพองวันนี้สิบสองสิงหา
สิงหาจะเสียทีพลาดท่าที่เกิดมาเป็นคนไทยพวกเราชาวไทยเราอย่าได้ทอดถอนเราพวกเราชาวไทย
ใช่ เราอย่าได้ทอดถอน
เราอย่าได้ มา
ถวายพระพร
เรา ไทยพระองค์คนไทย พ่อคนงามและพ่อจงจำนะเธอจ๋า
ไม่เธอจ๋าเอ้
เอ่ยพ่อคนงามจงจำไว้เธอจ๋า
ยบอกคนงาม
ที่สิบสองสิงหาเป็นวันแม่ของชาวไทย
วันที่สิบสองสิงหาเป็นวันแม่ของชาวไทย
ใช่หรือเปล่า
ร้องเขาบ้าง
ใครอ่ะ
อ้าว
ร้องจริงเปล่านะ
อ้าวนี่กลับ กลับมาจากอเมริการ้องได้เหรอ ร้องได้เอาร้องได้ร้องเลยร้องได้
อ้าวเดี๋ยวพี่ช่วยไม่ต้องกลัว
สู้เขาสู้เขา
พี่อยู่ด้านบนลูก
หมอคู่หมอแล้ว
เอาให้หมอออกมา
โทษนะ
อ่ะ
เนี่ย
หมอหมอ
อ้าวร้องเลยร้องกลางใจ
สู้ครับอ่ะสู้ครับมาพบกันที่นี่ทีวีช่องห้าจากอเมริกา
ฮ่า
มาใหม่ๆมากราบวันแม่ แน่ใจนะ กราบวันแม่
เก่งด้วย
แน่ใจนะ
เข้าท่า
ว่าพัทรานี่รักเธอว่าเชื้อชาติไทย
ใช่ใช่ใช่
ชาติไทย
ไปแล้วยังไม่ลืม
แม่ไทยแลนด์
ผู้หญิงเป็นแม่
แน่ใจหรือ ผู้หญิงเป็นแม่
ผู้หญิงเพศแม่ แน่ใจ
หรือเปล่า
หรือเปล่าผู้หญิงเพศแม่รู้แน่หรือเปล่า
รู้แล้ว
ก็รู้แล้วคุณกราบเท้านับถือไว้
อ่า
ผู้หญิงเพศแม่
แน่ใจ
หรือเปล่า ใช่ ผู้หญิงเป็นแม่พี่รู้แน่หรือเปล่า
ควรมากราบเท้าควรจะนับถือไว้
ใช่
เมื่อนับถือแล้วก็อย่า
มากราบเท้า
ให้ไปกราบคนละ
มาแซวพัทรา
พัทราพัทรา
เมื่อนับถือแล้วก็อย่ามาแซวพัทรา
ทำไมจ๊ะ
ไม่แซว
เพราะอภิชาติก็มาอย่าว่าให้อาย
อ่า
อย่ามาว่า
จงคิดดูเถิดจะเกิดเป็นคนเอ่ย
จงคิดดูเถิดจะเกิดเป็นคน
อ๋อ ผมเองบ้าง
ของแม่ของตนละทุกทุกคนใช่ไหมใช่ไหม
ก็เป็นของแม่ของตนละทุกๆคนใช่ไหม
ของตนละทุกทุกคนใช่ไหม
เอ่ย ทีกายุโกตุลาชินีพวกเราที่นี่รวมพรถวายนะโมพุทธะขอให้พระพุทธังธัมมังสังฆังปกป้องภัย อัญเชิญพระสยามเทวาธิราชปกป้องมิ่งมาศพระแม่ของไทยชื่อดังทั่วถิ่น ประเทศทั่วดังไทยถิ่นทั่วแผ่นดินประเทศ ทั่วทั้งเขตก็คงจะจำกันได้
ก็เหมือนดังคำโบราณละวีระสตรีคือองค์พระแม่
สตรี ศรีสุริโยไทยยอมตายเพื่อชาติเพื่อศาสตร์กษัตริย์เทิดทูนสมบัติ ของคนไทยวีระสตรี ที่มีกล่าวมา
วีระสตรี ที่มีกล่าวมาประวัติอยุธยาจงจำแม่ศรีสุริโยไทย แม่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่านี่วันนี้เพลงนี่ยอดมากเลยไม่คิดเลยพวกเราพ่อเพลงมาจากบางไทรจะมาเจอแม่เพลงและยายเพลง
แม่เพลงก็เก่งค่ะ
เฮ้ย
ก็มีมาดูถูกคนอยุธยา
เดี๋ยวจะไม่ให้เล่นซะหรอก
เมื่อไหร่มันจะกลับสักทีวะ
ได้เหรอ
รู้สึกจะมากเกินไปซะแล้วนี่
เออ
รำคาญเขาแล้ว
มาถึงที่บ้านนี่ มายุ่งเกี่ยวกันมากไหมเฮ้ยพ่อจัดการ
อ่าเปียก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 แม่แม่แม่อยู่
ซิ่งเลย
ยังรู้จักเราน้อยไป
อ่ะ
เจ้ามากันนี่มาละลาบละล้วงละมากไปใช่ไหม
ผมไม่ได้ลากไม่ได้ล้วงเลย
ทำไมทำไมซาซาเดี๋ยว
อ้าวอ้าวโธ
ยำ
ตายแล้วลูกเกี้ยง
่
นี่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 
นี่ หนัง
ขอโทษพี่ขอโทษ
ค่อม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 
ไปยุ่งอะไรกับเขาหรอ
นี่นี่พ่อก็ไม่อยู่นะพ่อกำนันก็ไม่อยู่เห็นแต่แม่มั่งแม่จะแย่แล้ว
โถ่แม่ผมทนไม่ไหวแล้วนะ อยากรู้จักข้อหัวไม้ไปแล้ว
อะไรกันเนี่ย เอาคุณกันดามา
ทันเวลา
มามาอะไรกันเนี่ยฮะ
พ่อลองถามแม่เลยครับ
ไปแผบเดียวเท่านั้นแหละมามาคุณกันดาเออ
โอ้โห
น้องกลัวผมอยู่
ไปพ่อ
นะอ่า
คุณการดาเลยเหรอพ่อดิน
อ่า อ้าวอะไรกับฉันแล้วเนี่ย
แม่อีกคู่หนึ่งแม่
คุณการดาเลยเหรอแล้วแม่อีแก่นี่ล่ะ
เปล่านี่
อะ จิ้มเล็มมาเชียวไปวิ่งเหรอไปวิ่งเหรอไปวิ่งแล้วได้มาคู่แล้วเดี๋ยวจะซิ่งสิคน
นี่
อ่า
เดี๋ยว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 ฟังให้รู้เรื่องนี่คุณการดาเนี่ยเขามาจากไอสถานที่ออกกำลังกายเขามาเจอฉันที่ประตู
แม่หึงแล้ว
อ๋อไปเดินด้วยกันมาเหรอ
อ่า อ่า
การกุศลมา
อะไรไม่พูดสักทีเดี๋ยวประการดาก็เลย
ก็เดิน เดินกุศลมาอ่าอยู่นะคุณอยู่ที่
สถานบริหารร่างกายสยามเฮลท์คลับค่ะ
อ๋อที่สยาม
เกือบไหมล่ะทำไมงั้นการดับไปแล้ว
อ่า
เห็นไหม
นี่คุณการดานี่ภรรยาผม
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะใกล้ๆก็ได้ใกล้ๆ
อ่าเพิ่งเพิ่งแต่งกันนะฮะแต่งกันได้สิบ สี่อ่าสิบแปดปีฮะ
ใกล้ใกล้ก็ได้
มีมีลูกโตเป็นสาวหมดแล้ว
นี่พ่อพ่อกำนัน
ค่ะ
คุณกันดาถ้าเผื่อว่าเขาไม่เคยรู้ขนบประเพณีอะไรที่ดีๆงามๆแล้วก็ช่วยช่วยเอาเขาไปฟิตตัวอะไรต่ออะไรด้วย
อีกอีกสักอีกสัก
ไม่ไม่
พ่อต้องตัดสินเรื่องผมให้ก่อนฮะ
พ่อพ่อ
ผมไม่ยอมครับพ่อโถ่ไอ้
ใครกับใครมาเสีย มาโถเดี๋ยวมาชูดตักเลย
คอยดึงไว้ด้วย
หลานหลานพ่อเขาจะอัดลูก
นี่นี่
พ่อ
พ่อ
คุณ
ตายแล้ว
ฮะ
คุณดอกดิน
ฮะ
ไปเอามาจากไหนอีกแล้ว
พ่อพ่อไปขโมยใครเข้ามา
เฮ้ยเข้าวิ่งไป
อ๋อ
ร้านวิทยุก็เห็นว่าเข้าวิ่งคนเดียวเขาก็เลยให้รางวัล
นี่พ่อหาเรื่อง
นี่เขาโมไปปรึกษาเท่าแก่
ใครใคร
เห็นช้าก็เลยหยิบมาเลย
นี่นี่ใครเชื่อก็เชื่อนะแต่ฉันรู้นิสัยฉันรู้สายสายพ่อดอก
ใครใครทำไมทำไมใครใครใคร
นี่อย่าง
หลาน
ทำอะไร
นี้
พ่อหลานพ่อมาลุมลูกพ่อ
อย่างนี้จะเล่าให้ฟัง
แม่แม่แม่เล่าสิฮะ
ฉันเนี่ยนะอยู่ในเหตุการณ์ก็เล่นเพลงการพ่อพ่อไปก็อยากสนุกทีนี้พวกไอ้เจ้าเปียกไอ้คอมอ่ะมันจะซิ่งเขา
อ่า อ่า อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องต้อนรับลูกเอ๋ยต้องต้อนรับเขามาจากบางไทรคุณกันดาอาจจะเขินอะไรตะลินิดหน่อยบ้านผมมาสมบูรณ์นะครับอลองข่าข้าวโพดคั่วก่อนก็ได้นะ
มันจะซิ่งเขา
เออ
ไม่ต้องเลี้ยงนะไม่ต้องเลี้ยงคุณดอกดินค่ะใส่กระเป๋า
กำนันดินเหนียว
แล้ว
ไว้กิน
ข้าวโพดอยู่แถวๆนี้เราก็ถือว่าเป็นกันเองกันแล้วกัน
อายเขาอายเขา
ผมผมก็อยากจะให้คุณกันดารู้จักพวกบ้านเรานะฮะแล้ว
นะดี
ครับสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าใคร ลูกสาวผมนี่ลูกสาวไอ้แก้วนะฮะแต่แต่คนนี้เขาเพิ่งกลับจากอเมริก
ค่ะอยากจะเชิญชวนคนที่ อยากจะลดความอ้วนนะคะ อยากจะเชิญไปที่สยามเฮลท์คลับนะ
ครับ ครับครับนี่นี่เขาเขาเพิ่งกลับจากอเมริกานี่รูปทรงดีแล้ว
โอ้อันนี้ดีมากครับดี
ว่าแต่ว่าพ่อถืออะไรแล้วโม้อยู่นั่นน่ะ
แต่ ทีนี้อย่างนี้
คุยเรื่องลูกสาว
ห้ามตีกันเวลานี้
ลดความอ้วนได้ไหมครับพ่อ
ลดได้ให้รถรถบนถนนทับเลย
ไม่ไม่รับไม่รับสุภาพบุรุษนะคะ
นะ
ไม่รับ
ทีนี้อย่างนี้เราห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันวันนี้
ไม่ทะเลาะอะไร
อยากจะให้ลูกๆทุกคนนะ ร้องเพลงตาม วิทยุเวลานี้ใกล้เวลาที่จะร้องเพลงสดุดีถวายพระพรองค์สมเด็จพระราชินีนาถของเรา
โอ้โหนิวดอกดินเลยกลับมาได้ร้องเพลงสดุดีได้
เขาให้มาโว้ยไม่ใช่นิวเว้ย
โอ้
เขาให้มาให้มาใหม่ๆเลยแต่มันเอาของเก่าให้พวกได้รางวัลเป็นอย่างนี้อ่ะ อ่า
เขาให้ก็ดีแล้วว่า
อ่า
พ่อพ่อเวลาเปิดอันใหญ่นะพ่อนะ
อ่า
อันใหญ่สุดเออ
เออเอออันนี้
เขาเขียนตรงนี้ภาษาอังกฤษ
อย่างนี้ก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยร้องเพลงตามวิทยุของพ่อเพราะเวลานี้พ่อรู้มาว่าเป็นเวลาที่จะเปิดอยู่แล้ว
องค์ราชินี นั้นเป็นสีสง่า ชาวประชาขอเถิดพระแม่ขวัญ พระบารมี ควรคู่ขวัญราชัน ข้าพระพุทธเจ้าขออภิวันสดุดี
ทรงห่วงใย อาณาประชาราษฎร์ ทรงประพาสเยี่ยมเยือนทุกถิ่นที่ ออกตกเหนือใต้ทรงรักใคร่ปราณี สร้างสัมพันธ์น้องพี่พ้องเราสุขสันต์
อาองค์พระราชินีศรีลาลังเมตตาประทานแด่ชนทุกชั้น จะจนหรือมี ใช่ศักดิ์ศรีต่างกัน ด้วยพระทัยตั้งมั่นเหมือนดังมารดา
องค์ราชินี นั้นเป็นสีแห่งราชจริยา งดงามเมื่อสโมสร เป็นขัตติยะ เป็นมิ่งขวัญนิกร ขอถวายพระพร ขอสดุดี
ขอให้พระนางเจ้าสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จงทรงพระเกษมสำราญขอจงทรงพระเจริญใช่ ใช่
A meek and mild kind of cat, but I'm a daring.